ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้กับภารกิจฟาร์มบนเกาะท้องฟ้าไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนตอนนี้เกม King Legacy มันก็ทำการอัปเดต สามจุดห้า เป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวนะ โอ้โห ภาพโคตรเท่เลย เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปดูแผนที่กันเลยดีกว่าว่าเกาะต่อไปของผมนั่นคือเกาะอะไร ตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหมือนเกาะต่อไปของผมนะทุกคน จะคือเกาะท้องฟ้าหรือว่าเกาะลอยฟ้านั่นเอง ว้าวแต่เหมือนผมจะต้องฟาร์มเกาะท้องฟ้าหรือว่าเกาะลอยฟ้านะทุกคน ให้ถึงเลเวล หนึ่งพัน เลยก็ว่าได้ น่าจะฟาร์มชิวๆอยู่แล้ว แต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปเกาะท้องฟ้า ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลดูบ้างเผื่อว่าวันนี้อาดัมมันจะได้ผลดีๆบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน และตอนนี้อาดัมมันก็ได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดาบโยรุนะครับผม โอ้โห เท่จริงๆ หล่อเท่มันกับอาดัมเลยก็ว่าได้ งั้นตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลดูดีกว่ามาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลดีๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ได้ผลโคตรเกลือเลยทุกคน ผลอะไรกันครับเนี่ย รูปร่างเห็ดซะด้วย เฮ้ย ชีวิตของอาดัม จนก็โคตรจนเลย มานีก็ไม่มีสักอัน โอ้โห ชีวิตของอาดัมโคตรแย่เลย และตอนนี้อาดัมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า ไว้เจอกันเลยเกาะท้องฟ้า เจอพลังผลสั่นของอาดัมน้อย อัปเดตรอบนี้ก็เห็นเขาบอกว่ามีอะไรเข้ามาเยอะแยะเหมือนกันนะครับผม ไม่ว่าจะผลแมกมาตื่น ผลน้ำแข็งตื่น แล้วก็ดาบใหม่เกาะใหม่ และก็สีมังกรใหม่ โอ้โห มีเยอะมากเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับผม ผมเลยอยากไปโลกสองให้ได้เร็วๆจัง และหลังจากที่ผมใช้เวลานั่งเรือมาสักพัก และตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกาะท้องฟ้านะผม แต่ว่าเดี๋ยวนะทุกคน ทางขึ้นโคตรลำบากเลยทุกคน โอ้โห ผมเกือบตกหลายรอบมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ วันนี้อาดัมมันจะขึ้นได้ปะเนี่ย และผมก็ไม่รอจะทำการเร่งมือในการขึ้นด่วนเลย แน่ในที่สุดผมก็ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อย แต่กว่าจะขึ้นได้นะทุกคน ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมมันขึ้นลำบากจังวะเนี่ย และตอนนี้อาดัมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมารับ quest ด่วนเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน และอาดัมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยคนหนึ่งที่หน้าตาโคตรน่ารัก ถูกใจอาดัมอีกแล้วเหรอเนี่ย เห็นใครไม่ได้เลยนะอาดัม ตกหลุมรักเขาตลอด แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันแม่สาวน้อยคนเนี้ยใจผมไปจัดการทหารชาวท้องฟ้า ไว้เจอกันเลยเจ้าพวกทหารชาวท้องฟ้า เจอพลังผลสั่นของอาดัมน้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมเจ้าพวกทหารชาวท้องฟ้าเนี่ยมันหน้าตาหล่อจัง โอ้โห หล่อไม่พอน้ำลายยืดอีกต่างหาก แต่มันก็คงจะหล่อไม่สู้อาดัมอยู่แล้วแหละ ไม่เชื่อก็ลองถามกระจกวิเศษดู กระจกวิเศษเอ๋ย ใครหล่อที่สุดในปัตตภี
ก็ต้องคนชื่ออดัมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอาดัมมันหล่อที่สุดในปัตตภี
นั่นไงครับผม ผมก็บอกแหละว่าคนชื่ออาดัมเนี่ยมันหล่อที่สุดในปัตตภีเป็นยังไงล่ะ ชมตัวเองก็เป็น และดูเหมือนพลังของผลสั่นของอาดัมนะทุกคนมันจะสามารถชนะเจ้าพวกนี้ได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงล่ะ นี่แหละพลังของผลสั่น วันนี้อาดัมจะต้องเลเวล หนึ่งพัน ให้ได้ และตอนนี้อาดัมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลย และตอนนี้อาดัมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนตอนนี้อาดัมก็เลเวล แปดร้อยยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill X ของผลสั่นนะทุกคนมันโคตรแรงเลยก็ว่าได้นะทุกคน นัดเดียวจอดเลยก็ว่าได้ดูดิ โอ้โห ถ้าทุบพื้นนะทุกคนแรงจริง ถึงสกิล X ของผลสั่นเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน แต่มันก็คงยังไม่แรงเท่ากับที่เธอบอกผมว่า เราเลิกกันเถอะ อันนี้มันก็แรงเกิน พูดมาแล้วก็อยากจะร้องไห้ และตอนนี้ผมก็ไม่รอจะทำการอัพค่าพลังหน่อยและกัน อัพผลปีศาจไปเลย อัพผลปีศาจรัวๆ ตอนนี้พลังของผลปีศาจของผมนะทุกคน ก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะ โอ้โห มันน่าจะแรงน่าดู และหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก จนตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อยสามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พลังของผลสั่นเนี่ยมันก็ฟาร์มดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถึงตอนนี้อดัมจะใช้ผลสั่น แต่อดัมก็ไม่สามารถทำให้หัวใจเธอสั่นได้ เพราะว่าในใจของเธอน่ะ มีแต่เขาล้วนๆ ไม่เคยที่จะมีผมเลย และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก จนตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อยสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่สิบเวลเท่านั้น ผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักที ตอนนี้ผมก็ไม่รอจะทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลย และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก จนตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อยสี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่ห้าเวลเท่านั้น ผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มแล้วนะทุกคน และหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก จนตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้สักที แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการอัพค่าพลังหน่อยละกัน อัพเลือดไปเลย อัพเลือดรัวๆ เพราะว่าเลือดของอาดัมในตอนเนี้ยมันโคตรน้อยเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเห็นเขาบอกว่าเกาะท้องฟ้าหรือว่าเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันมีจุดซื้อฮาคิสังเกตด้วย และอาดัมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาซื้อฮาคิสังเกตกันเลยดีกว่า และทันใดนั้น โอ้โห มันก็เป็นอย่างที่อาดัมคิดไว้ไม่มีผิด เงินอาดัมก็มีไม่พอนะทุกคน ราคาอยู่ที่ล้านห้า ตอนนี้อาดัมก็มีเงินยังไม่ถึงล้านด้วยซ้ำ โอ้โห อาดัมโคตรจนเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวนะเมื่อผมจะได้เจอกับเจ้ามนุษย์บอลนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเป็นยังไงวะเจ้ามนุษย์บอล แต่เดี๋ยวนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าสกิล V ของผลสั่นนะทุกคน มันไม่สามารถใช้อยู่ที่นี่ได้ เออ มันก็เป็นจริงๆนะทุกคน มันไม่สามารถใช้อยู่ที่นี่ได้ เพราะว่ามันสูงเกินไปนะทุกคน เฮ้ย โคตรแย่เลย ถึงสกิล V ของผลสั่นมันจะไม่สามารถใช้อยู่ที่นี่ได้ แต่ผมก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ผมเปิดไปก่อนด้วยสกิล C และก็ตามด้วยสกิล Z และก็ปิดฉากด้วยสกิล X และผมก็สามารถชนะได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ และหลังจากที่ผมใช้ผลสั่นฟาร์มไปสักพักผมก็เลยรู้สึกเบื่อๆอยากจะลองใช้ดาบโยรุฟาร์มบ้าง และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเปิดดูใน YouTube ว่ามีโค้ดใหม่มาหรือเปล่า และผมก็ได้เจอกับโค้ดใหม่นะทุกคน โค้ดหนึ่งได้ห้ามันนีและโค้ดที่สองทำการรีค่าพลังนะทุกคน ผมก็ไม่รอจะทำการเปลี่ยนมาเล่นสายดาบด่วนเลย อัพสายดาบ และก็อัพเลือดนะผม เดี๋ยวมาดูสกิลของดาบโยรุกันเลยดีกว่า สกิล Z นะผม โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรเท่เลย และก็ตามด้วยสกิล X โอ้โห เท่จริง สมแล้วที่เป็นดาบโยรุ เท่เกิน มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าดาบโยรุเนี่ยมันจะฟาร์มดีหรือเปล่า เปิดไปก่อนด้วยสกิล X และก็ตามด้วยสกิล Z แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน สกิล Z ของดาบโยรุโคตรโกงเลยก็ว่าได้ดูดิ โอ้โห ฟาร์มชิวๆเลยก็ว่าได้ เฮ้ย มันก็โกงเกิน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลย และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อยแปดสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เลขสวยซะด้วย และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักจนตอนนี้ผมก็เลเวล แปดร้อยเก้าสิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่สี่เวลเท่านั้น ผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้สักที ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล เก้าร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการอัพค่าพลังหน่อยแล้วกัน อัพดาบไปเลย หนึ่งร้อย และก็อัพเลือดรัวๆ และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยคนหนึ่งที่หน้าตาโคตรน่ารักโอ้โห มาเป็นแฟนพี่ไหมน้องสาว แต่ดูเหมือนผมจะได้เจอกับใครไม่รู้นะทุกคน ที่ร่างกายเป็นสายฟ้างั้นหรือเฮ้ย หรือว่าอาจจะเป็นก็อดเอเนลนะทุกคนโห หรือว่าอาจจะเป็นไปได้นะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางไปดูหน้าตาหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน นี่มันโงกุลปะเนี่ย เฮ้ย มาผิดเรื่องปะเนี่ย นี่มันเรื่องวันพีซนะไม่ใช่เรื่องดราก้อนบอล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาโคตรเหมือนโงกุลเลยทุกคน เออ คนละเรื่องกันปะเนี่ย และทันใดนั้นมันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับผม คือผมไม่สามารถทำอะไรก็อดเอเนลได้ คือก็อดเอเนลนะทุกคน มันคือคนที่ใช้ผลสายฟ้าใช่ไหม และผลสายฟ้าเนี่ยมันก็คือผลสายโลเกียใช่ไหม และตอนนี้ผมก็ไม่มีฮาคิด้วยดิ โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วผมจะฟาร์มยังไงวะเนี่ย โคตรแย่เลย ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดดูใน YouTube ด่วนเลยว่าจุดซื้อฮาคิเนี่ยมันอยู่ตรงไหน และผมก็ได้ใช้เวลาดูไปสักพัก และในตอนนี้ผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดซื้อฮาคินะทุกคน ราคาอยู่ที่ ห้าแสน โอ้โห พอดีเลย ผมมีตังค์ถึง ห้าแสน อยู่ และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปซื้อฮาคิด่วนเลย ไว้เจอกันเลยฮาคิหลังจากที่ผมใช้เวลานั่งเรือมาสักพัก และตอนนี้ผมก็ถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปซื้อฮาคิด่วนเลย และทันใดนั้น ผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่แต่งตัวเหมือนกับคุณลุงเลลี่เลยก็ว่าได้แต่เดี๋ยวนะ โอ้โห ทำไมคุณลุงเลลี่หล่อจังวะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเข้าไปคุยกับชายแปลกหน้าคนนี้ และในที่สุดผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮาคินะทุกคน ราคาอยู่ที่ ห้าแสน กดปุ่มที่เพื่อใช้งาน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเท่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ เวลาที่เราใช้ฮาคินะทุกคน ดาบโยรุโคตรสวยเลยทุกคน โอ้โห สวยเกิน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อฮาคิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเจอกันหน่อยก็อดเอเนลและตอนนี้ผมก็สามารถตีก็อดเอเนลเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าแล้วละกันทำการปิดฉากด้วย skill Z ของดาบโยรุ และผมก็สามารถชนะก็อดเอเนลได้แบบชิวๆ เป็นยังไงล่ะ และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มด่วนเลย และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้ผมจะต้องเลเวล หนึ่งพัน ให้ได้เลย และหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังน้อย อัพพลังดาบไปเลย พลังดาบของผม มันจะต้องแรงกว่านี้ให้ได้ เอาจริงๆนะทุกคนพลังผลสายฟ้าเนี่ยมันก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน เล่นซะผมตายหลายรอบเหมือนกันนะทุกคน ตายแล้วก็ตายอีก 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 โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ผลสายฟ้า และตัดมาตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักจนตอนนี้ผมก็เลเวล เก้าร้อยแปดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่ ยี่สิบ เวลเท่านั้น ผมก็จะเวล หนึ่งพัน แล้ว และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าและการทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพเลือดและก็อัพดาบไปเลย และหลังจากที่ผมทำการอัพค่าพลังเสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า และผมก็สามารถชนะได้แบบชิวๆเหมือนเดิมเป็นยังไงล่ะ เจอพลังของดาบโยรุน้อย ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักจนตอนนี้ผมก็เลเวล เก้าร้อยเก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่สิบเวลเท่านั้น ผมก็จะสามารถไปจากเกาะนี้ได้สักที และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแบบนี้ไปสักพักจนตอนนี้ผมก็เลเวล เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่สามเวลตอนนั้น ผมก็จะเวล หนึ่งพัน แล้วผมเลยอยากไปโลกสองเร็วๆจังอยากจะไปโลกสองและก็อยากจะไปหาเธอด้วยและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยและการทำการปิดฉากไปเลยและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะสามารถไปเกาะต่อไปได้สักทีงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ